Stable แต่วันนี้เป็น Florida Highway Patrol บ้างมีแต่จอร์เจียหลายคลิปแล้ว นี่เขาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีปิดถนนจับกลุ่มกันแล้วก็ปิดสี่แยก แล้วก็ drift กันทำโดนัททำอะไรก็ว่าตามสี่แยก นัดรวมตัวกันมาบนโซเชียลมีเดียก็มีคนดูมีรถมากันเนี่ยเป็นร้อยคัน แล้วเป็นร้อยคนรถไม่รู้กี่คัน ที่เห็นรถติดๆกันนี่เพราะเขาปิดถนนปิดสี่แยก drift กันอยู่ นี่คนดูคนอะไร วงแตก ถ้าแบบนี้นะจับไม่หมดหรอก ให้แยกย้ายเนาะพอแยกย้ายเสร็จ จะจับคนช้าหนึ่งนาย จับคนช้าหนึ่งนายรอดูว่าเป็นใครเนี่ย แยกย้าย เคลียร์พื้นที่ออกให้หมดนะคนไหนคนช้าคนไหน เอาเว้ยไอ้คันแดงนี่เว้ยดูท่าเอาแล้ว ไฟไม่เปิดขี่ย้อนสอน ชัดเจนนะถ้าเขาขับตามเป็นแถวดีๆก็ไม่ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะแต่อย่างนี้มาโดดเด่นแล้วก็เรียกตีนเขาเรียก Dodge Challenger สีแดง รถรุ่นนี้นิยมมากโดนขโมยบ่อยมากแล้วก็นิยมขับหนีตำรวจมากเพราะเครื่อง วี แปด เครื่องแรงนี่โอ้โหหน้าบ้านพวกก็ไม่เว้นนะโอ้โหเบียดจะดับไฟทำไมเพื่อนคนเยอะแยะนี่ทางเดินแล้วนะปาดหน้าเพื่อนกันเองอีกโอ้ตายแล้วก็คือมาถ้าขับดีๆไม่ไม่โฉงฉางก็อาจจะไม่เป็นไรนะแต่ไม่รู้รอดูนะได้ดับไฟแต่รอบๆสว่างมากเลย ไม่บอกชื่อตำรวจนะไม่ไม่ค่อยบอกอะไรฟลอริดานี่เออ แล้วไปชนคาเมโลข้างหน้าด้วย เอออีกคันที่สองมาแล้ว คันที่สามก็มาแล้วโอ้โห ล้อมเลย ล้อมเลยยังไงเออโอ้โหบ้านคนด้วย โอ้โห เป็นบางที่ที่ทำได้นะเป็นบางรัฐนะมียกมือแล้วไม่เอาแล้วว่าโอ้เล่นแรงกัน ไปพี่เล่นแรงกับผมอย่างนี้คนใต้ฟลอริดา พี่เล่นแรงแบบนี้ผมไม่เอาดีกว่านี่ เขินเลยยิ้มเขินเลย ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น นี่ ไม่ต้องเปิดประตูกระชากลงมาเลย พี่เล่นแรงจังเลยนี่ เพราะถ้ายังไม่หยุดนี่ รถน่าจะเละทั้งคันแน่นอน ผ่อนแต่กุญแจนะ ตั้งใจทำผิดกฎหมายนี่ประกันไม่รับผิดชอบนะ คัน คันไม่ช่วยบอกอยู่ไปขับรถชนเสาไฟมาหรือเปล่าบอกไม่ได้นะ ขับหนีตำรวจมารถเละอย่างนี้ประกันบอกกูดลัก โชคดีพี่เบ้า เหมือนเดิมเลยรถ บอกพี่เบ้าเดินแดงไง ผมจะจะรีบกลับบ้านเฉยๆนี่แม่ง รถโดนลากโดนค้นแน่นอน ค้นตัวค้นอะไรนะโอ้พี่บ่าวทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ว่ะ แยกย้ายดีๆไม่ได้ต้อง ไม่รู้เว้ย ฟลอริดาก็ เป็นรัฐที่ค่อนข้าง support ตำรวจมากเนี่ย
Huh?
What's your question, big guy?
I said, so uh, can you tell me what the charges is? I, I, why can't I get it?
Right now, you're going to jail for street racing and fleeing to a illegal.
Why can't I get any ticket, sir?
Because you ran from the police.
เขาขอ
Sir,
เขาขอ ticket ได้
You gotta make better decisions.
ไหมเขา ถามตำรวจว่าขอ
You gotta ask smarter questions.
ticket ได้ไหม ตำรวจบอก
You should have asked yourself, I should stop this car.
cause you ran from the police ก็คุณหนีแหละคุณ ก็ไม่ได้ ticket แล้วคุณก็
You bought that one.
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเป็น felony เป็นเคส ค่อนข้างรุนแรงแล้ว เคสเล็กๆ ticket ได้นะแจกแจก ticket ปุ๊บ แล้ว ตกลงกันว่าเมื่อไหร่จะมาขึ้นศาลก็ว่ากันไปสองเดือน สามเดือนแล้วแต่ที่
You got a Texas driver's license too?
me?
felony แบบ นี้เนี่ย
I'm not from Texas, sir.
ต้องคุยกับอัยการ ก่อนว่า
Oh, not you, not you, you, your boy.
ต้องคุยกับอัยการก่อนว่า จะเอายังไง นะบางคนก็ให้ แล้วแต่เคสแต่เคสไหนรุนแรงเขาจะให้ขังไว้ก่อน แล้วก็พอได้เจอผู้พิพากษาแล้วเขาถึงจะให้เซตเงินประกันตัวว่าได้เท่าไหร่ มีจ่ายค่าประกันตัวก็ได้ออกมานะ
That's ten four. The passenger forty-three I gave you a little while ago. I'm looking at my C A D. It says it's a Texas twenty-seven.
แล้วฟลอริดา
You got a Florida twenty-seven I gave you?
เขา ค่อนข้าง support ตำรวจมาก ถึงทำอย่างนี้ได้ รัฐอื่นทำไม่ได้นะขับ ชนกันหน้าบ้านเขาอย่างนี้ซวยนะ
So did you find my wallet?
Should have been a.
กอนะ ไม่รู้จะดูอะไรกอนะโอเคประมาณนี้ โอ้พี่บ่าวใส่หัว โอ้ตายตายตาย